รอคลิปเต็มโรงแรม ขอมาก็จัดให้ค่ะ วันนี้เข็มจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศโรงแรมที่เราเลือกเข้าพักที่ปราณบุรี
ค่ะ
จริง ๆ ที่ปราณบุรีเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะสำหรับความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความเงียบสงบ ระหว่างทางขับรถกลับบ้านที่ภูเก็ตนะคะ ก็เลยแวะปราณบุรีซะหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เลยเข้าพักที่ villamaroc Resort ที่พักริมทะเลที่ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆ คือจริง ๆ เข็มกับพิทักษ์นะคะ ก็ถามกันหลายรอบเลยนะว่าทำไมเราไม่มากันบ่อยๆ เพราะว่าจากกรุงเทพเนี่ยขับรถมันไม่กี่ชั่วโมงเอง แถมยังใกล้หัวหินมากๆ คือมาแล้วเนี่ยมันได้พักผ่อนจิตใจจริงๆ สำหรับจุดเด่นนะคะ ที่เราสองคนประทับใจมากๆเลยก็คือการตกแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์โมร็อกโกแท้ๆเลย แต่งแท้แบบนี้เนี่ยจะหาชมได้ยากนะคะ เพราะว่ามี decoration หลายชิ้นที่นำเข้ามาจากโมร็อกโก เดินก้าวขาเข้ามาที่พักคือเหมือนหลุดออกจากประเทศไทยเลย รอบนี้นะคะ เราเลือกพักเป็นห้อง pool villa ที่มีความกว้างประมาณน่าจะ ร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรนะคะ แล้วที่ปังมากๆเลยก็คือมันเดินลงชายหาดได้เลยชุดที่ใส่เนี่ยก็ไม่ใช่ชุด
และ
matching ที่เตรียมกันมาเองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เข็มโพสต์รูปเนี่ยเพื่อนก็ถามว่าเอ้ยเอาชุดมาเหรอจริง
แต่
ๆ มันก็คือชุดเจลาบานะคะสไตล์โมร็อกโกที่โรงแรมเขามีให้อยู่แล้วใส่ถ่ายรูปคือน่ารักมาก
ใส่
แล้วนางพิทักษ์นี่คือใด ๆ ใส่ออกมาแล้วคือเหมือนพระเยซูแท้เราพักที่นี่สองคืนนะคะ
เรา
ถือว่าได้พักผ่อนอ่านหนังสืออาหารที่นี่รสชาติดี แล้วยิ่งช่วงดินเนอร์คือวิวดีมากๆแต่คลอดน้องมาก็เพิ่งได้มีวันนี้นะ
ตั้ง
ที่ได้มานั่งจู๋จี๋ทานข้าวกันสองคน
เพราะว่าแม่เขมเนี่ยอาสาดูแอนดี้ให้
ส่วนวันที่สองนะคะ ก็ตบท้ายด้วยการเข้าสปาฮัมมัมเป็นห้อง steam แล้วมีคนมาขัดตัวให้ด้วยหลังจากขัดตัวแล้วก็มีนวดต่อก็คือฟินมากๆ
หลัง
และแถมที่นี่เนี่ยเขายังเป็นเจ้าแรกในไทย ใครที่ยังไม่เคยลองสปาฮัมมัมนะคะ หาลองเลยนะ เพราะว่าประวัติเขาเนี่ยมีมายาวนานนะพันปี
ถ้าแวะมาทำที่นี่ก็คือจะดีหน่อยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรกเด้อ original สัว
หลังสปาคือร่างกายสะอาดผ่อนคลายสดชื่นผิวนุ่มเปล่งปลั่งเอาตรงๆ
เอา
จริง ๆ ก็คือแอบเสียดายนะที่จองมาแค่สองคืน เพราะว่าถ้ารู้ว่าจะฟินขนาดคงจองมาไม่ต่ำกว่าอาทิตย์แน่นอน
เนี้ย ส่วนใครที่มี plan ว่าจะมาปราณบุรี
จงไปกดจอง villamaroc เดี๋ยวนี้เชื่อฉันฟินแก